กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมกับเบรกที่ สอง ของรายการที่นี่ภูเก็ตนะครับทางช่อง ideatv ทีวีหมายเลขแปดนะครับจากเบรกที่แล้วนะครับเอสัญญาคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวช่วงเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมการแข่งขันที่ที่โกคาร์ทนะครับซึ่งตอนนี้ข้างหลังเขาเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะสตาร์ทภายในไม่กี่วินาทีนี้นะครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาคุณผู้ชมชมกันเลยครับ
โอ้โหเกือบเสียเหลี่ยมนะฮะคุณแดงของภูเก็ตเรซซิ่งคาร์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กับนักแข่งอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวเองกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ครับเอ่อผมอุเทนพงษ์ประภัสสอนนะครับเอ่อชื่อเล่นชื่อหมูครับ
มาจากที่ไหนครับ
เอ่อจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นะครับ PHUKET KART Championship ครั้งที่สามเนี่ยคือครั้งที่ผ่านมาได้มาบ้างไหมครับ
มาทุกปีครับ
แล้วคิดว่าได้อะไรกับการที่มาแข่งขัน
อ่าสนุกสนานกับเพื่อนๆ
อยากให้ช่วยเชิญชวนคนทางบ้านที่บางคนอาจจะสนใจในกีฬาประเภทนี้อยู่ฮะ
ครับก็อ่าถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็อ่าติดต่อที่ภูเก็ตคาร์ทนะครับถ้าอยู่บอ่าบริเวณนี้หรือว่าที่พัทยาก็มีสนามค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นกีฬาที่อ่าช่วยฝึก อ่าหลายๆอย่างนะครับกับเรานะครับก็ก็ อ่าสนุกสนานดีครับ
งั้นขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับนักแข่งอีกท่านหนึ่งกันแล้วนะครับซึ่งเป็นลักษณะดูแล้วตอนแรกผมนึกว่าเป็นชาวต่างชาติสรุปคุยนิดๆแล้วเป็นคนไทยนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ รบกวนแนะนำตัวกับทางบ้านนิดนึงครับ
ชื่ออเล็กซานเดอร์ครับผมอเล็กซานเดอร์โคเซ่ครับ
แล้วการแข่งขันครั้งนี้มาเพื่ออะไรครับ
ก็มาเห็นว่าพี่ๆเขาจัดทริปแบบนี้ก็อยากมาสนุกด้วยแล้วไม่ได้แข่งมาแบบเป็นปีแล้วก็เลยแบบอยากมาร่วมแจมสนุกสนุกอะครับ
แล้วมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับกับการแข่งขันครั้งนี้
ก็ครั้งนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ ก็แค่ชนออกสนามให้หมดก็พอละครับ
โอเคขอให้โชคดีขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เอกก็มาอยู่กับผู้จัดงานครั้งนี้นะครับ Phuket Kart Championship ครั้งที่สามนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
รบกวนแนะนำตัวเองกับทางบ้านนิดนึงครับ
ครับผม โอเคครับผมชื่อปราโมทโกลานะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยนะครับ และการในการแข่งขันครั้งนี้จะขอบคุณพวกเพื่อนๆที่ได้เก็บการแข่งขันแล้วในการรายใหญ่ ๆ ก็เลยจะมาจัดตรงนี้ให้เป็นการ เชื่อมสัมพันธ์ความความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ อยากแนะนำกีฬาเกี่ยวกับรถคาร์ทให้ชาวภูเก็ตได้รู้จักด้วยนะครับ
แล้วสำหรับปีนี้เนี่ยมีผู้แข่งขันทั้งหมดกี่คนนะครับ
ปีนี้โดยคร่าวๆประมาณ ยี่สิบสาม คนนะครับ
มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลย
มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
อยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยว่ามีการ safety ยังไงกับทั้งนักแข่งแล้วก็ผู้ชมที่มาดูในวันนี้ครับ
อ๋อ นักแข่งนะครับนักแข่งเรือพอนักแข่งต้องมีเสื้อเกราะกันเสื้อโครงนะฮะแล้วก็มีจะมีหมอนรองคอมีต้องมีชุดมีถุงมือหุ้มทุกอย่างจะมี safety หมดทุกอย่างครับแล้วก็ผู้ชมเราจากการออกจากสนามต้องอยู่ที่ที่ปลอดภัยอย่างอัศจรรย์แบบนี้ครับ
ครับ
ครับผมความปลอดภัยก็คือจะมีสูงสูงอยู่แล้วนะครับ
งั้นรบกวนพี่หนุ่ยเชิญชวนคนทางบ้านที่มีความสนใจแล้วมาเล่นโกคาร์ทกันหรือว่าเล่นต้องทำยังไงในขั้นตอนแรกแล้วก็มาติดต่อที่ไหนยังไงอะครับ
เชิญชวนผู้ชมทางบ้านถ้ามีความสนใจมาติดต่อที่สนามภูเก็ตคาร์ทได้เลยครับเริ่มจากเด็กหกเจ็ดขวบเริ่มมาหัดฝึกหัดได้เลยครับผมได้รับรองสอนสอนให้ฟรีครับฝึกหัดให้ฟรี แล้วก็ถ้าถึงจะฝีมือดีขึ้นก็อาจจะพาไปแข่งรายการชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรได้ครับผมเชิญติดต่อมาได้เลยครับมาตอนที่สนามภูเก็ตคาร์ทนะครับทางขึ้นป่าตองครับผม
เบอร์โทรศัพท์อะไร
ศูนย์ เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ห้านะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับผมทุกวันครับ
ครับโอเคขอบคุณพี่หนุ่ยมากครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เอก็อยู่กับพี่โอนะครับเพราะว่าคุณพี่โอเพิ่งเสร็จสิ้นจากการแข่งขันรอบที่แล้วไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่โอกันนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งขันรอบที่แล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับ
รอบที่แล้วก็รู้สึกว่าเครื่องดีรถดีครับ แต่โชคไม่ดีไปหน่อยครับเอ่อไปปีนฟุตกระแทกกันปีนฟุตบาทแล้วโซ่หลุดฮะ ก็เข้ามาเซตใหม่
อย่างสมมติเนี่ยอย่างเอเนี่ยไม่เคยขับ โกคาร์ทมาก่อนพี่โอคิดว่ามันยากง่ายยังไงกับการที่จะเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นเอ่อเหมือนจริง ๆ เหมือนขับรถยนต์ครับ แล้วก็แล้วก็เรามาเริ่มจากรถสี่จังหวะสี่จังหวะเขาเรียกว่า four stroke อะครับ ก็เริ่มต้นจากช้าๆก่อน ครับ
งั้นขอบคุณพี่โอมากเลยนะครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เอกก็อยู่กับคุณเอ็ดดี้นะครับเพิ่งแข่งเสร็จจากรอบที่แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกกับรอบที่แล้วที่แข่งไป
เอ่อ ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับเพราะว่าพอพอดีสตาร์ทที่สองครับเพราะว่าเป็นลายที่เข้ายากครับ แต่เผอิญอ่าอันดับที่สามก็ห่างไปเลยเข้าที่สองได้ แล้วก็โค้งแรกก็เลยแซงขึ้นไปเป็นที่หนึ่งครับเพราะว่าถ้าไม่เก็บตอนนั้นก็คงอีกนานนะครับกว่าจะได้เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็โอเคครับเพราะว่ารถสมบูรณ์ดีกว่า heat ที่แล้วครับเพราะว่า heat ที่แล้วรถลื่นมากครับโอเคเซ็ตรถลงตัวแล้วครับเดี๋ยวคอยดู heat ต่อไปแล้วกันนะครับ
แล้วก็รอบหน้าที่ก็คือที่ต่อไปเนี่ยคิดว่าความมั่นใจความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
น่าจะเต็มร้อยครับถ้าแรงไม่หมดนะครับ <laughs> เพราะว่ามันรอบเยอะเหลือเกินยี่สิบสองรอบครับ ก็คงจะทำให้มันดีที่สุดครับ ตอนนี้รถก็ลงตัวแล้วอะไรทุกทุกอย่างลงตัวแล้วอยู่ที่คนมากกว่าครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เอกก็อยู่กับผู้ชนะนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ชนะกันเลยนะครับ Good evening. How are you?
สบายดี
สบายดี What's your name?
Jérôme.
Uh, this is for tournament. This is the third third of tournament. The last time that you came here before for for this tournament for racing. This, this is your first time for racing here?
It's uh, one no, it's the four, three, four, four time in Phuket. We make the race with friend and but today is the big race is the first time for me.
Four times. Uh-huh. Um, how you prepare yourself before you racing?
No, no special. I come many times, two, three times per week for drive, and it's okay.
And do you have anything to tell somebody would like to uh, racing like you?
Or if you if you drive, uh, you walk, you don't walk, it's different. No have difference. Uh, we stay on the same place, same track. We have same similar go-kart. After uh, the handicap is not the problem.
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ชนะอันดับที่สองนะครับ ซึ่งเป็นน้องตัวจิ๋วมากน้องอะไรครับ
น้องคิดครับ
น้องคริสรู้สึกยังไงบ้างครับกับการแข่งขันวันนี้
ก็สนุกดีครับ
สนุกดี
ครับ
แล้วเสียใจไหมครับที่ไม่ได้ที่หนึ่ง
ไม่ครับ
ที่สองก็ยังดีใจแล้วนะครับ มีอะไรจะฝากบอกกับผู้ชมบ้างครับ
ก็ลองมาขับดูครับ สนุกดีครับ
แล้วปีหน้าจะมาอีกเปล่า
มาครับ
ต้องถามตังพ่อว่ามีไหมตังพ่อ <laughs> ตังพ่อมีก็จะมาต่อ แล้วเป็นไงครับที่สองนี่กับที่หนึ่ง คิดยังไงกับที่หนึ่งที่เขาได้ที่หนึ่ง
ขับเก่งมากครับ
เก่งมากนะครับโอเคครับโอเคขอสัมภาษณ์ที่ครับ
ครับ
What's your three?
Okay, what's your name?
Quinton.
Anything to talk with us?
Great day. Thanks for everyone uh, for coming. It's been a fantastic day.
How about next year you will come again?
Yeah, I just need to practice and go to the gym.
What what happened with your
What? My fats.
look fat?
Yeah, pum pui. <laughs>
For next year you will make for thinner, right?
Yeah, exactly. <laughs>
โอเค นี่ทั้งหมดเป็นนักกีฬาในรุ่นภูเก็ตครับใช่ไหมครับ เสียงตบมือดังๆให้กับนักแข่งของพวกเราด้วยครับเอาทุกคนใจโย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เอกก็มาอยู่กับคุณเอ็ดดี้นะครับซึ่งผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการชนะเลิศครั้งนี้
ก็โอเคครับเพราะว่ารถ heat สุดท้ายนี่ดีมากเลย แต่ว่าก่อนออกออกสตาร์ทไปเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่ารถที่แซงไปก็เขามีอุบัติเหตุนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจบได้ที่หนึ่งมาก็โอเคครับมาป้องกันแชมป์ได้อีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพอทราบว่าปีที่แล้วก็ได้ปีนี้ก็ได้อีกปีหน้าก็จะมาอีกใช่ไหมครับ
มาทุกปีก็คงทุกปีครับคงมาทุกปีแน่นอนนะครับ
โอเคขอบคุณมากงั้นเจอกันปีหน้านะครับสวัสดีครับจบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมกับการแข่งขันวันนี้นะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากเลยครับผู้ชนะแล้วก็ผู้ได้รับรองชนะต่างก็กำลังรับของรางวัลกันอยู่นะครับรับถ้วยต่างๆนะครับถือว่ามีความสุขมากโอ้โหมีน้ำกระเซ็นมาเล็กน้อยก็คือเป็นแชมเปญนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็คงขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับสัญญาณภาพดีๆจาก เค พี พี Cable ที วี Idea D Wedding Studio Phuket Television Media ร้านเกียรติศิลป์ห้างหุ้นส่วนคูณการโยธาร้าน สี่สิบหก Project Advertising สนามยิงปืนกระทู้สนามภูเก็ต Racing Kart นะครับแล้วก็ ไอ เอ็น จี ประกันชีวิตนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการอื่นๆก็จะมีตามนี้นะครับเอาเป็นว่าคราวหน้ารายการที่นี่ภูเก็ตทางช่อง ideatv ทีวีหมายเลขแปดจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนนั้นก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ